คำถามนะครับ ถ้าเราไม่สามารถดำเนินจิตให้เห็นนามรูปปริเฉทญาณนะญาณ ยอหญิงนะครับ แล้วก็ สะกดด้วยนอนหนูนะญาณ เป็นความรู้อันยิ่งเป็นความรู้ความเห็นที่มันพ้นจากความนึกคิดไปนะเป็นความรู้ชัด นะ การตามรู้ตามดูความคิดความรู้สึกเรื่อยๆจะสามารถพัฒนาจิตได้หรือไม่อย่างไรนะ คือนามรูปปริเฉทญาณเนี่ย มันเกิดขึ้นเองนะไม่ใช่ตั้งใจให้มันเกิดนะแล้วก็คือคนยุคเราเนี่ยบางทีเนี่ย ไปตั้งอกตั้งใจให้ เกิดนามรูปปริเฉทญาณ จนกระทั่ง สร้างรูปแบบขึ้นมาเพื่อที่จะเห็นนามรูปปริเฉทญาณก็มีนะจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าสอนสติปัฏฐาน4เนี่ยท่านไม่เคยมากะเกณฑ์นะว่าเราจะต้องเกิดญาณขั้นนั้นขั้นนี้อย่างไรท่านให้เห็นไปตามลำดับว่า ส่วนของกายไม่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งหรือทั้งหมดไม่เที่ยงนะแล้วก็ไอ้ส่วนของเวทนาความสุขความทุกข์นะหรือว่าส่วนของจิตนะสงบหรือจิตมันจะสงบหรือฟุ้งซ่านหรือส่วนของธรรมนะอันไหนเป็นเครื่องขวางสติอันไหนเป็นเครื่องที่ยังจิตให้ปลอดโปร่งพร้อมบรรลุธรรมเนี่ยท่านให้มองให้หมดเลยว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน คือเห็นไปอย่างนี้เรื่อยๆโดยไม่ต้องตั้งคำถามนะว่าเราเห็นมาถึงไหนแล้ว คือพูดง่ายๆว่าถ้าเห็นอยู่ในทิศทางที่ใช่เห็นอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เที่ยงไปเรื่อยๆเนี่ยในที่สุดแล้วนะมันเกิดภาวะแยกรูปแยกนามไปเองนะจิตเนี่ยมันจะเกิดความอย่างที่ผมตอบคำถามก่อนเนี่ยอันนั้นก็คือการแยกรูปแยกนามได้นะ พอเห็นเป็นชั้นๆพอเห็นว่ามันไม่เกี่ยวข้องไม่ปะปนกันนะตัวนี้มันก็คือแยกรูปแยกนามได้แล้วซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความตั้งใจว่าจงเกิดขึ้นแต่ว่าเกิดขึ้นเพราะว่าเราพิจารณานะเรา ไต่ลำดับไป ตามเป็นขั้นเป็นตอนแล้วเกิดความชำนิชำนาญ นะมีความเชี่ยวชาญไม่ต้องฝืนไม่ต้องเค้นไม่ต้องพยายามมีสติเป็นอัตโนมัติขึ้นมานั่นแหละ ตัวเนี้ย กายใจมันปรากฏโดยความเป็นของที่มันมีอยู่แล้วไปเอง นะฮะคือเราแค่จูนจิตให้ไปเห็นได้เท่านั้นแหละไอ้การที่เราบอกว่าจงเกิดนามรูปปริเฉทญาณนี่ต่างหากเราไปคิดถึงคำแล้วก็ไปสมมุติขึ้นมาว่าจะต้อง ตั้งท่าอย่างนั้นอย่างนี้กะเกณฑ์ตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้นะซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย พอไปกาเกณฑ์เนี่ยมันกลายเป็นมโนภาพมันกลายไปเป็นจินตนาการขึ้นมาเป็นจินตามยปัญญาขึ้นมาว่าเราจะควรจะเห็นร่างกายควรจะเห็นสภาวะทางจิตใจเนี่ยอย่างไรนะซึ่งมันเป็นสมมุติทั้งหมดของจริงเนี่ยมันต้องไต่ไปตามลำดับขั้นหายใจรู้หรือเปล่าว่าหายใจเข้านะหรือหายใจออกหายใจแล้วรู้หรือเปล่าว่าเนี่ยลมหายใจมันยาวอยู่หรือว่าสั้นอยู่เริ่มต้นจากตรงนี้แล้วพอมันไต่ไปตามลำดับขั้นหายใจแล้วรู้ว่าอยู่ในอิริยาบถใดหายใจ แล้วอยู่ในอิริยาบถใดรู้สึกเบาหรือว่ารู้สึกหนักเนี่ยรู้อย่างนี้มันแยกเป็นขั้นๆแล้วก็เห็นไปเองว่ารูปกับนามเนี่ยเป็นคนละส่วนกันเป็นคนละชั้นกันไม่ปะปนกันนะแยกต่างหากจากกันนี่แหละที่เป็นนามรูปปริเฉทญาณของจริงนะครับ